คลิปนี้บังจะมาสอนวิธีการทำแก้วน้ำจากกระป๋องน้ำอัดลมลายลิมิเต็ดนะครับนี่ดูนะครับ อันนี้เป็นกระป๋องโค้กลายมัดเมโลนะครับก่อนอื่นนะครับให้ทำการดึงหูมันออกมาก่อนนะครับนี่โอ้โหโคตรเท่เลยครับหูสีดำครับนี่เมื่อได้หูแบบนี้แล้วให้ทำการโยนทิ้งออกไปนะครับจากนั้นนะครับ ให้เติมน้ำเต็มกระป๋องนะครับถ้าเราไม่เติมน้ำเนี่ยเดี๋ยวกระป๋องมันจะบุบเวลาเราจับแน่นๆนะครับนี่ แล้ววิธีการทำนะครับให้เราไปหาหินลับมีดเบอร์หยาบนะครับหยาบเท่าที่จะหาได้นะครับนี่แล้วก็ทำการถูตรงขอบมันนะครับ อ่าถูวนไปแบบนี้เลยนะครับนี่จะถูท่าไหนก็ได้ครับประมาณหนึ่งนาทีนะครับนี่ อ่าขัดจุดเดิมๆหรือว่าจะวนก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดครับนี่และระหว่างทำเนี่ยต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงด้วยนะครับ เมื่อละประมาณหนึ่งนาทีเลยนะครับหลังจากนี้เราต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับนี่ต้องสังเกตเสียงให้ดีนะครับหรือถ้าไม่อยากสังเกตเสียงเนี่ยสังเกตตรงรอยแยกระหว่างขอบนะครับอ่ะเดี๋ยวบางจะบอกนะครับว่ารอยแยกยังไงฟังเสียงยังไงนะครับดูนะครับ อ่าแล้วเสียงรอยแยกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าไม่ชัดลองฟังอีกทีนะครับ อ่าเสียงมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับเสียงมันเนี่ยแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด กับตอนแรกที่เราทำนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีเสียงอ่าเหล็กสองแผ่นนะครับแต่หลังๆเนี่ยมันจะมีเหล็กสองแผ่นหรือดูง่ายๆก็ดูตรงนี้นะครับตรงขอบมันนะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวโฟกัสกล้องแป๊บหนึ่งนะครับนี่ อ่าสังเกตตรงรอยแยกมันนะครับโอ้กล้องเช้าอ่ะ อ่านี่ครับ อ่ารอยปริออกมาครับนี่ ตรงไหนที่ยังไม่ปริเนี่ยก็รับตรงนั้นต่อไปนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้ปริทั้งแผ่นนะครับเดี๋ยวมันจะดึงออกยากหรือบางทีมันจะร่วงลงไปข้างล่างนะครับนี่ นี่นะครับถูไปเรื่อยๆเบาๆนะครับอย่าถูแรงนะครับถ้ามันปริแล้วต้องถูเบาๆครับ นี่แยกเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับหลังจากนี้เนี่ยสามารถดึงได้เลยนะครับนี่ แต่บางจะถูออกต่ออีกนิดนึงนะครับ อ่านี่น่าจะดึงได้แล้วนี่ อ่าเห็นไหมครับนี่ อ่าดึงนะครับดึงนะครับนี่ดูนะครับ อ่าหลุดมาอย่างง่ายดายเลยครับอ่าหลังจากนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับเราต้องเอาไปลับกับหินละเอียดก่อนครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันยังสากอยู่ถ้าเอาไปกินเนี่ยมันอาจจะบาดปากได้นะครับมันเสียวฟันนะครับเพราะว่ามันยังสากๆอยู่นี่ครับแล้วก็คือหินลับมีดกรีดยางนะครับอันนี้มันจะเป็นบละเอียดนะครับนี่ อ่ะวิธีการลับเนี่ย บางจะลับสี่สิบห้าองศาแล้วก็ถูวนไปนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้คือลับแบบวนไปนะครับเนี่ยเก้าสิบองศาแล้วนี่ก็คือสี่สิบห้าองศานะครับนี่ นี่ครับนี่ถูไปครับ อ่าหลังจากถูไปประมาณสองนาทีนะครับก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยให้ทำการเอานิ้วเนี่ยลูบก่อนครับว่ามันลื่นหรือเปล่าหรือว่ามีรอยสักๆนะครับหรือไม่ก็หาตรงหนังอ่อนๆนะครับนี่มาทำแบบนี้ครับถ้าไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าไม่รู้สึกสักเนี่ยสามารถเอาไปใส่น้ำกินได้เลยนะครับอ่าอย่าลืมนะครับทำความสะอาดด้วยซันไลต์ก่อนเอาไปใช้งานจริงนะครับ